มีพี่นามกำลังข้ามแม่น้ำมานะครับ ข้ามแม่น้ำมาจากฝั่งนู้นนะครับ มาครับลอยน้ำมาแล้ว
พี่รอฝั่งนี้ฮะเอาละฮะ เอาละครับเอาแล้วเอาแล้วเอายังไงครับตอนนี้กล้องสายมากเลยครับเอาไงครับเอายังไงไปถึงกันหรือเปล่าโอ้กล้องสายมากเลยครับแล้วก็ไปถึงกันแล้วนะครับผม โอ้โหวิ่งไปหาพี่เขาเลยนะครับ โอ้
ตรงนี้ลึกครับทุกคน สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา YouTube Ole F C Thailand ครับ เราจะกำลังจะไปรับงามโชคกลับบ้านครับ ข้ามก่อน กำลังจะข้ามน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังพางามโชคเดินทางกลับบ้านครับ มีเสียงช้างร้องด้วย งามโชคร้องขานรับด้วยครับ มีเสียงแบบ เสียงเขาแบบร้องครวญเสียงครวญอ่ะอือ เหมือนเขาจะรู้ว่า เป็นอาจจะเป็นแม่ของเขา อาจจะเป็นแม่ของเขาก็ได้นะครับ นี่ งามโชค ส่งเสียงส่งสัญญาณรับแล้วนะครับผม พาวันนี้วันนี้เราพางามโชคมาเที่ยวป่าครับมากันสองคน โอ้โอ้ งามโชค ฮึบ ฮึบฮึบ ตรงนี้ตรงนี้ เมื่อก่อนข้ามได้นะครับตอนนี้ข้ามไม่ได้แล้ว เพราะว่า น้ำมันลึกครับเขา มาสัมปทานดูดทรายแล้วก็มันก็เลย ลึกครับ ลึกมากเลย อึ๊บ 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 เนี่ย รอยเท้าของงามโชคตอน ตอนเดินมานะครับเราจะเดินกลับแล้ว ดูคอดิ ตัดหมดแล้วเนี่ย อ้วนไง อ้วนจัด เป็นกระท่อมร้างนะ ดูสิครับฝั่งนู้นครับ โอ้โหดูสิครับ จะถึงแล้วนะครับ เหมือนเขา เขาพยายามฟังครับฟังเสียง แล้วก็ดมดมกลิ่น แม่ แล้วก็น้องตัวแสบของเขาครับผมดูสิเนี่ยหูหูเขานะ เหมือนเขาแบบพยายามกางหัว ฟังฟัง เนี่ยฟัง ฟังเสียงอะ เสียงเมื่อกี้ไงครับ เสียงที่มีช้างร้อง อาจจะเป็นเสียงของช้างเชือกอื่นหรือช้าง อาจจะเป็นเสียงของช้างเชือกอื่นหรือแม่ของเขาก็ได้นะครับ เนี่ยดูสิ <laughs> ฉลาดนะครับผม
นอนเลยนอนเลยเออนอนแล้วครับผม นอนแล้วนะเออ อืม เออ อืม อืม เออ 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 อืม
เป็นบุตรได้แล้ว เดี๋ยวทำให้พี่เกียร์ ตกนี้ทันแล้วนี่
เออ เออ
โอ้โห
โอ้ใส่โดนกล้องแล้ว
ติดใจให้กล้องด้วยเลย
เออ
ยิ้มหวานใส่กล้องอีกอืม เออ ดูจะเห็นพี่เกียร์แล้ว เออตีลังกาให้พี่เกียร์ดูด้วยกัดงวงใส่พี่ด้วย อันนี้แน่ เออ
อะไรนะครับผมโอ้โห โอ้มาแล้วครับผมมาจากป่านะฮะ โอ้โห ฝั่งนี้ครับผมแม่มานี่พี่มาแล้วแม่ มาหาพี่เร็ว งามตาก็อยากไปหาพี่นะครับแต่แม่ก็ดันกินหญ้าต่อนะครับผมเอาละฮะ วิ่งไปหาพี่แล้วครับผม ไปแล้วฮะวิ่งไปหาพี่แล้วฮะ ไปแล้วนะครับไปแล้วครับผมไปแล้ว โอ้โอ้โอ้วิ่งไปหาพี่แล้วนะฮะ ไม่กล้าลงน้ำครับผมพี่รออยู่นู่นครับพี่กำลังมาครับผม อ๋อ แม่ก็ไม่กล้าลงฮะโอ้โหฮะ พี่เขาอยู่นู่นครับผมเอาแล้วโอ้แม่ไม่กล้าลงครับ แม่ไม่กล้าพาลงครับ งามตาก็วิ่งขึ้นตามแม่นะครับผม โอ้โหงามโชคยกล้ออยู่นู่นนะฮะ ยกล้อเรียกน้องกับแม่นะนี่ดูหนูยกล้อได้ในน้ำนะ โคตรเท่เท่ปลากระป๋องเลย โอ้ยฮะ น้องไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ เอาละฮะไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วไปหาพี่แล้วไปหาพี่แล้ว เอาละฮะเห็นแต่หัวเขาฮะวิ่งไปแล้วครับผมวิ่งไปแล้วครับไม่รู้น้ำลึกไม่ลึกครับหนูจะไปอย่างเดียวครับ พี่รอฝั่งนี้ฮะเอาละฮะ เอาละครับเอาแล้วเอาแล้วเอายังไงครับตอนนี้กล้องสายมากเลยครับเอาไงครับเอายังไงไปถึงกันหรือเปล่าโอ้กล้องสายมากเลยครับแล้วก็ไปถึงกันแล้วนะครับผม โอ้โหวิ่งไปหาพี่เขาเลยนะครับ โอ้ หนูก็นึกว่าพี่หายไปไหนตั้งนาน ดูสิฮะ
<laughs> ไม่รู้จะขึ้นใครดีงามตา
งามตาจะขึ้นทั้งพี่ทั้งน้องไม่ใช่ขึ้นทั้งพี่ทั้งน้องครับจะขึ้นทั้งพี่ทั้งแม่เลยนะครับผม น้ำก็ลดลดแรงนะครับผมนะจนสามารถน้องช้างแบบสามารถแบบ ข้ามแบบว่าข้ามลงมาได้เลยนะครับ
เป็นแล้วนะ
เขาอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับเขาอยู่นี่เอง
นี่ว่ายน้ำเป็น
เออ นะ โอ้โห ฟันเหลืองมากนะครับ
อ้าว
เขาดูหน้าเขาเออ ดูหน้าเขาสิฮะ ดูหน้าเขาโอ้โห เมย์ก็จับลูกนะดมดมดูนะครับผม น้องปุ๊ปปี้ก็กำลังว่ายไปนะฮะเฮ้ย
อืมอืมคุณน่าอืม ดูความดีใจของ
ผมเรียบร้อยครับเพราะว่าแม่บ้านเป็นคนที่ เป็นช้างที่เล่นเวลาเล่นน้ำเล่นแรงครับก็คือเล่นสุดกำลังครับผมเพราะว่าเขาชอบเล่นน้ำอู้ดูดูกำตาดูหน้าเขา คุณทุกคนเคยเห็นอันนี้ไหมอะไรวะ เป็นตัวอะไรวะหน้าตาอย่างเงี้ยมันจะปากแหลมๆจักน้อยอ่ะ ไปแล้วครับไปแล้วครับเออ เออ เออ น้องปีขึ้น พี่งามแล้วนะครับผม งามตามบอกอ๋อไม่ใช่งามตาม งามตาบอกฮะเมื่อไหร่หนูจะได้ขึ้นบ้างเนี่ยหนูพยายามขึ้นมาหลายรอบแล้วแต่ก็ขึ้นไม่
Oh my god ดำเมี่ยมเลย เต็มดินด้วยปะแป้ง ตอนนี้นะคะน้องปูเป้ก็ได้พา เจ๊ว่ากับน้องงามตามาหาพี่งามโชคแล้วนะคะ ก็หายคิดถึงกันแล้วนะคะ ก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย